มาที่การเตรียมหน้าดินก่อนปูหญ้าครับ ต้องถางวัชพืชให้ออกหมดเสียก่อนครับ จากนั้นเราก็ปรับหน้าดินให้เรียบสม่ำเสมอ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อครับเพื่ออะไร เพื่อกันรากหญ้าไม่ประกบกับหน้าดินทำให้บริเวณนั้นอาจจะเหลืองและหญ้าอาจจะตายได้ครับ ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างที่ห้ามลืมนะครับ ขั้นตอนตอนที่เราปรับหน้าดินครับ ต้องกำหนดระดับพื้นลาดจากสูงไปต่ำให้นำไปสู่ท่อหรือท่อระบายน้ำครับ เพื่ออนาคตนะครับ พื้นที่ของบ้านคุณลูกค้าจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณนั้นอาจจะทำให้หญ้าและต้นไม้บริเวณนั้นเน่าตายไปได้ครับตอนปรับดินนะครับ ควรเกลี่ยหน้าดินให้ระดับต่ำกว่าที่ต้องการเล็กน้อยครับ เพื่อต่อไปพอเราปูหญ้าเสร็จแล้วหญ้าที่เราปูได้ระดับก็จะสวยพอดีกับขอบพื้นสวยงาม และหลังจากที่เราปรับระดับดินได้ที่แล้ว เราก็โรยปุ๋ยดินปลูกให้ทั่วบริเวณที่เราจะปูหญ้าครับ ระหว่างการปลูกนะครับ เราก็จะเจอส่วนเว้าส่วนโค้งของพื้นที่ครับ เราสามารถใช้นี่เลยง่ายๆกรรไกรครับกรรไกรสามารถตัด